ชมนิทรรศการคัมภีร์ใบลาน เอกสาร ตัวเขียนโบราณในกลุ่มอาเซียน วันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พิธีเปิดนิทรรศการวัฒนธรรมคัมภีร์ใบลานอาเซียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสำนักงานศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมกับหน่วยงานและเครือข่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการนำเสนอข้อมูลวัฒนธรรมการจารใบลาน พับสา สมุดข่อย และเอกสารตัวเขียนนานาประเทศแถบอาเซียน ประกอบด้วย ไทย สาธารณรัฐประชาชนจีน สปป.ลาว อินเดีย ศรีลังกา และสาธารณรัฐอินโดนีเซีย เพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะด้านภูมิปัญญา การฝึกปฏิบัติการเขียนเอกสารด้วยอักษรตระกูลไทย ลงบนใบลานพับสาให้กับเยาวชนผู้สนใจ สามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการและฝึกเขียนได้ งานจัดแสดงระหว่างวันเสาร์ที่ หก ถึงวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปิดให้เข้าชมทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หยุดทำการวันจันทร์ ณ ห้องนิทรรศการหมุนเวียน ชั้นสอง หอศิลปวัฒนธรรมเชียงใหม่ ณัฐพงษ์ ปัญยศ ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน